ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเมนูบัญชีหนึ่ง เงินสด เงินสดเข้า รับชำระยอดขายผ่านบัตรค่ะ เมื่อมีการขายออนไลน์หรือการขายผ่านบัตรเครดิต ยอดเงินจะถูกรวบรวมโดยตัวแทนชำระเงิน หรือบริษัทบัตร และจะใช้เมนูนี้ในการดำเนินการรับเงินจากตัวแทนชำระเงินหรือบริษัทบัตรเหล่านั้นค่ะ ก่อนที่จะทำการรับชำระยอดขายผ่านบัตร จะต้องลงทะเบียนตัวแทนรับชำระเงินก่อนค่ะ โดยไปที่บัญชีหนึ่ง ตั้งค่า ลงทะเบียนตัวแทนรับชำระเงิน โดยระบุข้อมูลต่างๆ อย่างรหัสบัญชีที่จะใช้ในการจัดการรายการที่ชำระเงินผ่านบัตร และเลือกบัญชีเงินฝากเป็นบัญชีธนาคารที่จะรับยอดเงินเข้าค่ะ และหากมีค่าธรรมเนียมก็สามารถระบุอัตราค่าธรรมเนียมลงไปด้วยได้เช่นเดียวกันค่ะ และลงทะเบียนตัวแทนการชำระเงิน โดยระบุข้อมูลต่างๆเช่นเดียวกัน ทั้งรหัสบัญชี บัญชีเงินฝาก และอัตราค่าธรรมเนียมค่ะ ทีนี้เมื่อได้รับชำระเงินจากลูกค้ามา จึงสร้างใบแจ้งหนี้การขาย และลงบัญชีเงินฝากไว้เป็นตัวแทนรับชำระเงินวีซ่าค่ะ จึงหมายความว่าเราจะไม่ได้รับเงินจากลูกค้า แต่จะได้รับเงินจากตัวแทนรับชำระเงินวีซ่าแทนค่ะ เมื่อไปตรวจสอบที่รายงานงบกองทุน ก็จะเห็นจำนวนลูกหนี้ที่เราต้องได้รับจากตัวแทนรับชำระเงินวีซ่า เป็นจำนวนทั้งหมด หนึ่งพัน บาทแล้วค่ะ และเมื่อได้รับเงิน ก็สามารถไปจัดการผ่านเมนูรับชำระยอดขายผ่านบัตรได้เลยค่ะ โดยระบุวันที่บนเอกสารเป็นวันที่ที่ได้รับเงิน และเลือกตัวแทนรับชำระเงิน แล้วบัญชีเงินฝากที่เคยผูกไว้ในการลงทะเบียนตัวแทนรับชำระเงิน จะถูกดึงมาระบุโดยอัตโนมัติค่ะ หากต้องการรับเงินเข้ารหัสบัญชีอื่น ก็สามารถเลือกเป็นบัญชีธนาคารอื่นๆได้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นระบุจำนวนเงินที่ได้รับจริง และระบบจะคำนวณค่าธรรมเนียมและยอดรวมให้ค่ะ ถัดมาสามารถระบุหมายเหตุเอาไว้ได้ค่ะ และถ้าหากมีการจัดการตามแผนกและโครงการด้วย ก็สามารถเลือกแผนกและโครงการได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มบันทึกหรือปุ่มบันทึกพิมพ์ด้านล่างได้เลยค่ะ หากกดปุ่มบันทึกพิมพ์ ก็จะสามารถตรวจสอบใบสำคัญบัญชีได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าจำนวนเงินข้างต้นวิ่งเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารเรียบร้อยแล้ว และส่วนของค่าธรรมเนียมก็จะวิ่งเข้าผังบัญชีค่าธรรมเนียมค่ะ รวมถึงมีการล้างลูกหนี้จากตัวแทนรับชำระเงินวีซ่าเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อกลับไปตรวจสอบดูที่รายงานงบกองทุนอีกครั้ง ก็จะเห็นว่าไม่เหลือยอดคงเหลือสำหรับตัวแทนรับชำระเงินวีซ่าแล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาในกรณีที่เลือกตัวแทนรับชำระเงิน เป็นรายการตัวแทนชำระเงินที่เราลงทะเบียนไว้ จากนั้นระบุจำนวนเงินให้เรียบร้อย แล้วกดบันทึกพิมพ์ จะเห็นได้ว่าสิ่งที่แตกต่างไปคือจำนวนเงินค่าธรรมเนียม จะวิ่งไปที่ผังเจ้าหนี้การค้าแทนค่ะ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ เนื่องจากตัวแทนชำระเงิน ออกใบกำกับภาษีให้กับบริษัทเรา เท่ากับค่าธรรมเนียม ดังนั้นเจ้าหนี้การค้าที่เกิดขึ้นเมื่อได้รับใบกำกับภาษี และเจ้าหนี้การค้าที่เกิดขึ้นเมื่อสร้างการรับชำระยอดขายผ่านบัตร จะถูกหักล้างกันโดยอัตโนมัติค่ะ